ผมเมาสามหมื่นบาทดี นี่เราเดินมาเกือบสามกิโลเพื่อ
เพื่อใช่หลวงพี่อยู่ที่นี่เหรอครับ
พอดีมาทุดง
ทุดงจากกรุงเทพ
ไม่
เดี๋ยว
ขอมุมนี้เลยขอมุมนี้เลย
วันนี้ทางทีม My Mate Nate มาที่อังกฤษนะครับ นี่ดูข้างหลังหอนาฬิกาบิ๊กเบนนี่ เท่
สวยมาก
นี่คือครั้งแรกที่ทางทีมมาที่ประเทศอังกฤษเลยครับโอ้โหตื่นเต้นวันนี้เราจะไปเที่ยวเต็มที่ Let's go
ลุยลุยลุย
เท่ไหม
โคตรเท่
พี่เอ็มบอกผมว่าถ้าเกิดพี่เอ็มจะแต่งงานจะมาขอเมียที่นี่
นี่เลยเหรอ
แต่งงานกับฉันนะ
สรุปไปได้แค่ลอนดอนตีตรงพนาการอ่ะมีนี่เหมือนกัน
มันสวยมากครับเคยเห็นแต่ในหนังกับในรูปภาพพอมาเห็นของจริงครับผม
อะไรหอนาฬิกาเหรอ
มันอลังการนะว่าอะไร ก็ชงอะไรมันอลังการจริง
หอนาฬิกาเหรอ
ใช่
หอนาฬิกาหรือผู้หญิงคนนั้น
บอกเลยตั้งแต่เรามาอังกฤษนะ
ผมดูแต่หอนาฬิกา
ผม
ดูแต่หอนาฬิกา
มองแต่สูงๆขาวๆเลย
มีแว่นดำไหม
ใส่แว่นดำปกปิดความชั่วร้ายอยู่
ให้
คนไม่รู้
แต่ตอนนี้มองนาฬิกามันตาลายเพราะข้างหลังเมฆขยับ
เมฆขยับเร็วมาก
มัน มันเหมือนภาพในทีวี โฟร์ เค อ่ะ
ใช่โอ้ใช่
วันนี้ที่เรามาเดินนะครับไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะแต่ดูมีคนเยอะมาก คือทุกที่เลยมีคนเยอะแบบโคตรเยอะแต่ก็ต้องมาเที่ยวสิหอนาฬิกาบิ๊กเบน
ดอกกุหลาบนี้ต้องซื้อแล้วมั้ง
เอ๊ซื้อให้วะไง
How much
ไปฝั่ง
มากับคนที่สวยต้องซื้อดอกไม้ที่สวยที่สุด
ไม่นะเอา
เอาผมจ่ายไปแล้วครับบ้าเมื่อกี้จ่ายไปแล้วแล้วเขาก็หันหน้าหนีเอาชมพู่เพราะว่ามันคือสีที่เอวาชอบมากที่สุด
ขอมุมนี้เลยขอมุมนี้เลย
โอเคทุกคนบอกเลยผมมีเซอร์ไพรส์
ว้า
เห็นชิงช้าไหมผมเมาถังไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
กระเช้าเหรอกระเช้าเลยเหรอ
อ่ะแคปซูลหนึ่ง
แต่กระเช้าหนึ่งอยู่ได้เป็นยี่สิบคน
ใช่เราจะขึ้นทั้งทีมเลยเพราะฉะนั้นเราเราต้องขึ้นไปเลย
ขึ้นกี่นาที
เป็นชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง
ใช่ใช่
แต่
จูนจูนอยู่ข้างล่างได้ไหม
มาได้
จูนกลัวความสูง
ผม ผมเสียไปประมาณ สามหมื่น บาททุกคนต้องขึ้นดีใช่
เดี๋ยวก่อนพี่บอยหายไปไหน
หาย
เอา
พี่บอยหายถ่ายรูปอยู่ที่นั่นไปไหนไม่รู้
ไปกับป้า
เขาไปกับป้าขายดอกไม้เมื่อกี้ไหม
พี่บอยหาย
พี่บอยพี่บอย
อ้าวไปไหนมา
ถ่ายเก็บฟุตอยู่
เขาบอกว่าพี่เนทซื้อให้พี่บอยขึ้นคนเดียว
อยู่ข้างนอกกระเช้านะ
อยู่ข้างนอกด้วยผมรอข้างล่างก็ได้เดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอให้
ไปมาจากทุกคนเวลาตอนนี้เราต้องรีบเราต้องขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงแต่เราต้องเดินไป ป่ะมีอะไรที่ผมเพิ่งเห็นที่โคตรเท่ทุกคนดูเรือตรงกันข้าม
เฮ้ยมี Uber boat
Uber boat นั่นคือเหมือนเรือ Grab Grab เรือเลยเหมือนเหมือน Grab แท็กซี่หรือ Grab วินอันนี้คือ Grab เรือด้วยมาที่อังกฤษสิ่งที่จำเป็น
จำเป็นเลยเหรอ
จำเป็นห้ามพลาดก็คือเราต้องกินอาหารพื้นเมืองนะครับ Fish and chips ก็คือใครมาที่อังกฤษมันจำเป็นต้องกินเท่านั้นเลยครับ
ถ้าเกิดมาแล้วไม่กินถือว่ามาไม่ถึงอังกฤษ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเลือกอาหารข้างทางครับ
พี่ว่าเคยกินไหม
เคยกินแล้วร้านนี้เลยเก้าเต็มสิบ
เอาเก้าเต็มสิบแสดงว่ายังไม่ถึงสิบยังไม่อร่อยดิ
อีกหนึ่งเนี่ยมันหายเพราะความเลี่ยน
ความอะไรนะ
เลี่ยน
อ๋อ
ไม่ใช่
ขณะที่เรารอเขาทำอาหารผมจะให้ทุกคนเดาว่าราคาเก้าคนนี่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 
นี่คือต่อคน
Fish and chips ต่อคน
หนึ่งคนเหรอ
ปลาทอดแล้วก็ French fries ให้ทายราคาเท่าไหร่เก้าคนใครที่ผิดที่สุดต้องจ่าย
โอ้
ไม่ไม่พูดเล่นยังไงยังไงผมจ่ายไปแล้ว
สามพันสามพัน
เอ้ว่าสาม
พัน
สามพัน
เท่าพี่
สี่พันห้า
พี่ทำไม
สี่พัน
สามพันหก สี่พันสอง
สามพันเก้า
เฉลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
นี่เรากินปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายกัน สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน เลยเหรอ
โคตรโหด
ชิ้นเนี้ยสองคนหนึ่งอันก็
ใช่
อิ่มแล้วเป็นปลาเยอะมาก
เป็นปลาโคตรเยอะเลยห้าสิบห้าสิบชิ้นแล้วชิ้นโคตรใหญ่เลยนะ
เมื่อกี้ถือว่าพอใช้ได้แต่ที่สำคัญเรามีห้านาทีเราต้องขึ้นกระเช้าเลยครับรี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 บห้ามตกเพราะว่าของโคตรแพง
ใช่
ข้างหลังคือคิวยาวนะเป็นชั่วโมงแต่ที่เราเข้านี่ วี ไอ พี ข้างหน้าเห็นไหมไม่มีคิวครับ
อุ้ยทำไมถึงได้อ่ะคือเขารู้ว่าอยู่เป็นไม
เนจองไว้ใช่ไหม
ผมใช้เงินแค่นั้นแหละไม่เกี่ยวว่า My Mate Nate Coach Nine มันต้องใช้เงิน
เงินคือจบเลย
ถูกต้อง
ซื้อได้ทุกอย่าง
ยกเว้น
ความรัก
เออ
มันไม่หยุดนะผมมันต้องหมุนเรื่อยๆนะแล้วคือแบบต้องก้าวไปทันนะเนี่ย
น้ำช้า
ใครช้าตกน้ำนะตกน้ำ
เนี่ยโคตรเสียวเลยนะเสียวนะ
Guys, my guys, have a good time, thank you.
มาเลยนี่นี่รวมกันนี่
เหมาเหมา
โอ้โหนั่งพื้นเลยเหรอ
ใช่เหมือนที่สิงคโปร์เลย
ไม่สูง
ไม่สูงตายตาย
อะไร
ไม่ได้เลย
อ้าว
เราเพิ่งขึ้นเลยดูเรายังไม่สูงมาก
ไม่ไม่
เฮ้ยไม่เอาคนกลัวกับกูแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
ต้องทำตัวลอยต้องทำตัวลอย
<laughs>
ฝั่งนี้แม่งเสียวจริง
ไม่จะดูมุม มุมสวยมาก แต่ถึงแม้ว่ามุมสวยแค่ไหนคนนี้สวยกว่า ตอนนี้เราจะสูงที่สุดแล้วครับ อันนี้คือสูงสุดแต่เรา เราสูงกว่ามันแล้ว เราสูงที่สุดในลอนดอนนะครับ
เราอยู่บนนี้นะครับ ด้วยความสูงระดับนี้นะฮะ เรามองตรงไปตรงนู้นนะครับ เราจะเห็นหอไอเฟลฝรั่งเศสนะฮะ
ไหนวะ
หอไอเฟลนะฮะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะเป็นหอไอเฟลนะครับ
อันนั้นไม่ใช่หอไอเฟล อันนั้นคือเสาสัญญาณทั่วไป
เอาเราเหมือนหอไอเฟลเลย
มันสูงนะไม่ใช่ในส่วนฝั่งตึกตรงนี้ครับ นั่นคือตึกที่สูงที่สุดในอังกฤษ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมอาจจะจำผิด ขอโทษถ้าผิด แต่ว่าคิดว่ามันคือสูงสุด
อันนี้มันกำลังจะลงแล้วใช่ไหม
ใช่แต่มันไปสามรอบฮะไม่อันนี้จริงเพราะว่าคิดดูสามหมื่นถ้าไปรอบเดิมไปไม่ได้
อ๋อรอบละหมื่น
ใช่รอบ อันนี้ไม่รู้แต่ว่าหนูรู้ว่ามันไปสามรอบ
งั้นถ้ามันลงอยู่ตรงนั้นแล้วเปิดประตูเดี๋ยวจูนลงก่อนเลยโอเคไหม
เอวาใจร้าย เอวาแกล้งจูนรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียว เอานายนายอลี่ยังไง จะทำอะไร
อยากกินไอติมเอาเลยแบบนี้เลย
เออ
ครับได้แล้ว
ลองดู ลองชิม
โอ้เข้มข้นมากเหมือนวิปครีมเลย
อืม
มันเหมือนครีมมากกว่าไอศครีม
ใช่
อันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลต flake นะคะเป็นแบบนี้
กินเลย อร่อยอร่อยอร่อยแต่รู้สึกโดนหลอกนิดนึง มันเหมือนครีมมากกว่าไอศครีม
มันเหมือน
วิปครีม
วิปครีม
มันไม่เย็นด้วยนะ มันไม่ได้มีความเป็นไอติมแบบเย็นๆแต่อร่อย
ตามนั้น ตามนั้น ต่อไปนี้นะครับ เราจะเดินตามแม่น้ำไปเรื่อยๆ จนถึงไป London Bridge ก็คือสะพานที่ชื่อดังอยู่ใน Spider-Man หลายอย่าง
นี่เหมือนเรื่อง Wizard of Oz The Tin Man อ่ะ
มันเหมือนรูปปั้น แต่ไม่ มันคือคน
เพียวก็ทำได้นะแบบเนี้ย
เออเพียวเพียวเพียว
นี่จะมีเสียงด้วย
เออ
เฮ้ยไปคุยกันเพียวไปคุยกัน
ขยิ้มขยิ้ม
นี่นี่เอวางวางวาง
เฮ้ย
เออ ออกมาดีเพียว
Now, ladies and gentlemen, I'm sure as a generous and sophisticated audience, you'd like to see an impressive trick.
Yes.
Keep your eyes on the white club as it goes under one leg, under the other leg, behind the back.
โอ้ย
Thank you very much.
Touching her.
ต่อไปไม่ได้รู้ว่าเราจะผ่านแต่บังเอิญสะพานสะพานนี้คือ
อันนี้นะครับในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมที่เขาวิ่งหนีกันแล้วมัน
แล้วก็ไอ้ Death Eater
ใช่ผู้คุมวิญญาณตามล่า
นี่เราเดินมาเกือบสามกิโลเพื่อ
เพื่ออันนี้ใช่เดินมาเพื่ออะไร
เพื่อ
เพื่ออะไรก่อน
เพื่ออะไรไม่เพื่อข้างหลังดูดีนี่นี่นี่ดูข้างหลังอันนี้เรียกว่า London Bridge นะครับอันนี้คือที่ Spider-Man จับ Mysterio ในหนังจำได้ไหมคืออันนี้คือชื่อดังมากๆเลยครับนี่คือที่เที่ยวมาลอนดอนก็ต้องมาที่นี่ครับแล้วก็วันนี้เราเดินมาเดินมาโคตรไกลปวดขาไหม
ปวดพี่ ปวดขา
ดูดูแต่ละคนแต่ไหนๆแล้วก็มาระหว่างทางเราได้เห็นอะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะคุ้มไม่รู้คนอื่นคุ้มไม่คุ้ม
คุ้มครับ
เออมันเท่ถ้าเรานั่งแท็กซี่เรานั่งรถไฟใต้ดินตลอดมันก็มันเห็นแค่นั้นแต่ที่เราผ่านโอ้โหเห็นเห็นชีวิตชีวาของเมืองเลยครับแบบคนแสดงคนขอทานหมู่บ้าน
เป็นร้านอาหารอร่อย
เห็นร้านอาหารเห็นทุกอย่างเลย
เขาเรียกว่าเห็นจิตวิญญาณของลอนดอน
เออแต่ส่วนส่วนสิ่งเดียวที่ชาร์ปมองเห็นคือ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
soulmate
ไอ้ soulmate เหรอ soulmate กูอยู่นี่กู
soulmate คุณอยู่นั่น soulmate ผมอยู่นี่นะคะ
อยู่ข้างๆเหรอยิ้ม
เขามายิ้มด้วยพี่
ใช่
เหมาะสมกันไหม
Can Can he take a picture with you? Yeah. Okay. One, two, three. Okay.
กับใครก็ชอบบทอ่ะหนูเห็นเดินแบบมองผู้หญิงเงี้ยใช่
ครับมองไม่หยุดเลย
พี่เนทด้วย
อ่าไม่ใช่เนทมีแต่ตาสำหรับเอวาคือที่ต่อไป
ที่เราจะไป
เราจะไปที่ Buckingham Palace มันคือราชวงศ์
ไม่ใช่พระราชวัง
ราชวัง
อ่าราชวัง
ราชวังราชวัง
ราชวงศ์คือ Royal Family
อ้าวจูนคำอะไรอะตรงนี้ถืออะไรในมือครับโชว์หน่อยมันคืออะไรครับ
ไม่โชว์
ไม่โชว์ทำไมครับนี่คือของขวัญที่ใครที่ยังไม่ได้ดูไปติดตามคลิปที่ช่องเอวา
ช่วยกันตั้งชื่อหน่อยนะคะตัวนี้พี่เนทซื้อให้
เป็นของขวัญ
พันห้าร้อยตัวบนโลกนี้นะอันนี้คือตัวที่ร้อยเจ็ดสิบห้าหนูเอามาด้วยวันนี้ให้น้องมาเที่ยวด้วย
เธอตลอดคลิปเลย
จะได้สร้างความทรงจำว่าเราแบบมีอันนี้แล้วพอเรามีน้องที่บ้านก็จะได้มีภาพว่าน้องได้อยู่ด้วยในทุกอัน
อ๋อมันไปทุกที่เลยเออเออระวังถนนมองซ้ายมองขวาโอเคเพราะว่ารถที่นี่ ไม่จอดอะไรนะ
มันไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลย
ใช่ถ้าถ้าถ้าแบบมันอยู่ในเลนของมันแล้วมันถูกต้องนะมันไม่เบรกเลย
ก็มันตามกฎหมายไงเมื่อกี้เราเดินข้ามถนนแล้วเราเข้าในกลุ่มคนเอเชียแบบข้างหน้ามีคนเอเชียข้างหลัง
แล้วคือเรา blend in เลยนะคะ
<laughs> แล้วก็ข้างหลังก็มีคนเอเชีย
โอเคแล้วพี่เอ็ม เมื่อกี้เขาเรียกเขาเรียกหาทัวร์
ใช่เขาเรียกหาทัวร์
เราชื่อชื่อ
เราก็ยกมือ
เฮ้ยพระพระพระ
มีพระมาด้วยคิดว่าเขาพาประเทศไทยไหมไปดู
ไม่คนไทย
ไม่ทำไม่ไม่ทำไม่ทำทำทำ
โอ้
สวัสดีครับ
หลวงพี่อยู่ที่นี่เหรอครับ
พอดีมาทุดงทุดงจากกรุงเทพไม่
เดี๋ยวที่วัดมีรับเด็กวัดไหมฮะ ได้ครับพี่
มาเลย
มาเลย
โอเคถึงแล้วครับ Buckingham Palace นี่พระราชวังโอ้โห
เป็นกว้างของ Queen Elizabeth
ไม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว Queen Elizabeth
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ที่นี่
ตอนที่เขามีชีวิตอยู่
ก็คืออยู่จริงๆ
ใช่อยู่จริงๆดูเขามองเลย เออ
เออ
พี่ชาทำได้พี่ชาทำได้
พี่ชา
เดี๋ยวเขายิงถ้าเราทำเขาขำได้เราได้ตังค์นะเนี่ย
นี่ชอบอยากดังใช่ไหมบินข้ามไปเลย
รู้แล้วจะดังอะไรดังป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 ังเลย
รัวเลย
ดูเขามีปืนใหญ่พร้อมยิงเลยนะ
เฮ้ยไม่มีลูกเหรอ
กษัตริย์เขาใช้ชีวิตที่นี่จริงๆที่เอวาบอกนี่ก็บ้านเขาเลย
ใช่เพราะฉันต้องปลอดภัยมากๆ
ใครจะไปสู้พี่ชาได้โชว์กล้ามให้เขาดู
อะไร
แบ่งกล้ามเขา
เออโชว์เขามองอยู่เขามองอยู่บอกเขาเลยว่าไม่กลัวหรอก
อะไรใช่
แบ่งกล้าม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนดูมีขบวนมาขบวนอะไรเฮ้ยไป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 
มีขบวนขบวน
เอาไปเลย
ดุริยางค์ปะ
พัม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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งพ่อ
กำลังงง
โอ้ ขบวนมาแล้ว แล้วก็ทำอะไร เออ
มาทำขบวนด้วยพี่มาขาวมาขาว
แล้วก็ทำ เฮ้เอ้ยเขาเล่นเพอด้วย
เพลงอะไรเนี่ย
เพลงอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยช้าอ่ะเดี๋ยวทุกคนเคลียร์มือตามมาก่อน นี่มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ครับไมเมเนครับที่เห็นข้างหลังดังมากอยู่ในหนังเยอะมากมันคืออนุสาวรีย์ของ Queen Victoria ราชินีที่ใช้ชีวิตมาสองร้อยปีที่แล้วก็เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวไปต่ออันนี้หางหางตัวใหญ่มากเขาพยายามลงไปที่น้ำเดี๋ยวเราค่อยๆผลักเขาไปจนถึงเขาลงน้ำไหมไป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 
แต่ก่อนคนไทยก็เล่นนะพวกนี้บีบตูดแล้วมันจะร้องแอบนะเป็ดกระลอกกระลอก
มีกระรอกเหรอ
มีมีมี
เหนื่อยแล้ว
ล็อกกี้ล็อกกี้มาแล้วล็อกกี้
กัดตบนะ
กระรอกใหญ่ใหญ่มาก เออ
โอ้ทำหก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอ้า
ตบมือแล้วไม่กิน
เอ้าแล้วไม่กินอ่ะเอ้าไม่กินหรอก
เออ
ไม่มันไม่กินของหนูกินของทุกคนจะเป็นของหนูพี่บอยก็กินจูนก็กิน
ให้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  อ่า ปล่อยในมือพอหนูจับมันอยู่
ไม่เมื่อกี้จูนก็วางบนมือเขาก็มาจับจากบนมือนะ
ไม่รู้
ไม่ให้เอวา
พานก
ไม่ไม่เอาเพราะเอวาอยู่ใกล้
สะใจจังเลยสะใจจังเลย
ขอกล้วยที่เอวายังไม่จับได้ไหมเอวาจับกล้วยนี้
ถ้าหนูว่ากล้วยอันนี้ไม่กินปะเขาเกลียดพี่เนทไม่เกี่ยวกับหนูเพราะไม่มีกินหนูแล้ว
เออ บอกแล้วพอเอวาไม่อยู่เขาก็เอาโอเคเราต้องให้เอวาเอาอาหารให้กระรอกให้ได้แล้ว เฮ้ยมันได้แล้ว
กว่าจะได้
มาอังกฤษบอกเลยไม่ต้องไปที่เที่ยวแล้วเราอยู่ในสวนให้อาหารกระรอกก็พอแล้ว
อยากก็อยู่สวนสัตว์
ทั้งวันเลย
ไม่ต้องไปไหนละ
สนุก happy ๆเพราะว่าที่ไทยกระรอกไม่มาหาอย่างงี้นะมีแต่วิ่ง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 เดินตามบนเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออสนุกจริง ที่นี่เขาชินมนุษย์มากเชื่องมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ไหมได้เลยได้ได้เลยได้เลยเพื่อนกัน
ไปเลยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
อุ้ย so beautiful
อะไรอะไร
นก
นกเหรอหรือผู้หญิงที่เพิ่งเดินมานะจ๊ะ
นกนก
ถ้าทรงเนี้ยไอ้อ่างเปาขี้แล้วถ้าเกาะหัวเนี่ย
เขากินกล้วยได้แน่นอนเดี๋ยวหนูให้
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะเอ้ย เอ้ย ที่ต่อไปที่เราเที่ยวมันคือที่สุดท้ายโคตรเท่เรามาที่สนามบอลพรีเมียร์ลีกของ Tottenham Spurs มันคือใหญ่อันดับสองในประเทศอังกฤษแล้วเราจะบินขึ้นบนหลังคาทั้งทีมแล้วเราจะดูมุมข้างบนแบบโคตรเท่
คือตอนแรกเดี๋ยวจะพาทีมไปเที่ยวสนามสเปอร์ผมก็ดีใจเฮ้ยเราได้ไปสนามสเปอร์แต่พอบอกว่าพามาปีนหลังคานี่เป็นไอเดียใคร
เป็นไอเดียเอวา
แล้วคือเอวากับพี่เนสจะเดินเป็นคู่แรกถ้าเกิดสองคู่นี้ไปช้าคนข้างหลังก็จะทุกคนยังไม่เดินให้เอวาไปสุดก่อนค่อยเดินดีกว่านี่ครับใส่รองเท้ามีรองเท้ากันลื่นให้ด้วย
เขามีรองเท้าให้แล้วก็มีชุดให้นะ
ใช่เหมือนชุดไปที่จะไปกระโดดร่มเลยนะแต่ผมกระโดดร่มนะแต่ผมใส่เกงมวยตัวเดียว
พร้อมแล้ว
ไม่กลัวเลยมาดูกันว่าหนูจะไม่กลัวจริงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูดูในคลิปก็ไม่กลัวนะ
ใน
ดูบอลค่ะ
กลัวแน่
กลัวแน่ไม่กลัว
กูเนี่ยกรี๊ดแตกแน่
เอาไงสุดคนที่จะกลัววันนี้มันคือคนที่กลัวตอนที่เราขึ้นลอนดอนไอนี่นะนี่สองนี่สาม
นู่นกลัวสุดๆเลยคนนู้นอ่ะ
จริงเหรอเอ็มกลัวความสูง
ตอนเนี้ยชุดก็เปรี้ย
เราไม่บ่นชุดไม่ได้เราต้องบ่นตัวเองตัวเองอ้วน
เออ
เดี๋ยวเขาลดน้ำหนักแล้วจะกระโดดร่มกับหนูใช่ไหม
นี่เขาเขาสัญญากับผมว่าถ้าเกิดถึงปลายปีนะเขากระโดดร่มไม่ได้เขาจะโกนหัวโกนคิ้วทุกอย่างเลยเหลือเวลาเดือนเดียวเองนะ
จะบอกว่าคือหนูจะกลัวถ้ามันตกถ้าอะไรที่ไม่ตกไม่ว่าจะเป็นรถไฟเหาะอะไรอย่างนี้อะไรที่มีการตกจะกลัวแต่อะไรที่แค่อยู่นิ่งๆเฉยๆจะไม่ค่อยกลัว
เออเดี๋ยวถ้าไม่อยากนิ่งเดี๋ยวเน็ตพลักไปเลยครับ
เป็นความในใจใช่
ความจริงออกมาแล้วเขาว่าเวลาที่เดินขึ้นถือ GoPro ไม่ได้เขาจะเอามาให้เราตอนที่เราถึงยอดแล้วนี่จริงๆแล้วอันนี้คือบ้านของผมครับ
ทำไม
ผมเตะในทีมนี้อยู่แล้วแฮร์รี่เคนรู้จักไหม
เออเหมือนไหมทำท่าเตะบอลทำท่าเตะบอลนี่เออสับขาหลอก
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
แฮร์รี่เคนไงแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมี harness ให้เราใส่ก็คือตัว safety นะคะ
ชุด safety
ไปเล่น zipline อะไร
โอ้ดูก่อนดูดู
Daddy กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เออหนูว่า Daddy ไม่กลัวอยู่แล้ว
ชอบแบบนี้ชอบนี้อยู่แล้วโอเคต้องเก็บแล้ว bye bye ทุกคน bye bye
เจอกันข้างบนนะคะเจอกันข้างบน
เราขึ้นมาบนหลังคาแล้วครับ
หนาวมากเย็นหนาวมาก
ข้างบนอันนี้ครับฝั่งนี้เราสูงขนาดนี้ จริงๆแล้วเรานึกว่าเราถ่ายได้แต่เขาไม่ให้เราถ่ายเราจะเดินขึ้นอันนี้แล้วเราถ่ายรูปข้างบนแต่เราเราไม่มีอนุญาตถ่ายเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือภาพนิ่งมาประกอบนะครับแบบนี้ โอ้โหดูทุกคนเลยครับเราขึ้นบนหลังคาของสนามแล้วโอ้ Daddy หนูเริ่มกลัวแล้วโอ้โหหนูดูสิสนามมันสูงมากโอ้โห Daddy สูงจริงๆเลยค่ะ Daddy หนูไม่ไหวไม่เป็นไรครับลูก Daddy จะกอดหนูแน่นๆเลยครับไม่ต้องเป็นห่วง Daddy จะช่วยหนูเลยครับ Daddy เราจะเริ่มเดินต่อสู้ๆครับหนู Daddy อยู่ข้างหลังเป็นกำลังใจให้เลยครับผม Daddy หนูจะไหวไหมหนูจะรอดไหมครับไม่ต้องเป็นห่วงครับหนูเราทำได้ Daddy หนูไม่ไหวอ้าวสูงมากเลยครับ Daddy โอ้ลูโอ้ผมเป็นซูเปอร์แมน โอ้ดูสิโอ้สูงมากเลยค่ะเดินไปเรื่อยๆดูครับโอ้สีทองเลยค่ะใช่ครับลูกจดจำเอาไว้ โคตรเท่ เลยครับอยู่ข้างล่างครับตกตายอะครับผม ขอบคุณ Daddy นะครับหนูรัก Daddy ที่สุดเลย โอ้ Daddy รักหนูด้วยครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ เฮ้ มันแค่นี้โคตรแซงแล้วก็เราจะได้ถ่ายตั้งแต่เราเดินขึ้นข้างๆตึกเลยครับโคตรเสียวแล้วก็พอขึ้นไปเราอยู่ข้างบนสนามสูงมากห้าสิบเมตร แล้วเราถ่ายภาพนิ่ง มีเด็กร้องไห้บอกว่าเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายวิดีโอตอนที่เราขึ้นไป แล้วก็เราทำอะไรไม่ได้
เป็นไง เสียวนี่
เสียว
เกือบตาย
จูนนะจับหลังนายอย่างนี้แล้วจูนก็อยู่อย่างนี้เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอีกมือนึงจับสลิงแล้วก็เดินไปอย่างนี้อย่างนี้ตลอด
พี่เดินชิวเลยอ่ะพี่เดินแบบโอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่สามารถที่เอากล้องไปถ่ายได้เฉยๆหรอก
นั่นไงก็ไม่มีใครรู้ว่าพี่ไม่กลัวครับ
คนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
วันนี้ก็ไม่ต่างกันใช่แต่ว่าเอาจริงหนักๆของผมคือหนาว
แล้วฝนตก
มือจะแข็ง
เย็นมาก
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต เพราะว่ามันต้องเดินด้วยตัวเองมันไม่มีอะไรบังคับอ่ะ
เดินด้วยตัวเอง
แต่ผมนะเดินชิลอยู่มันสบายมันไม่ได้ผมไม่ได้กลัวความสูงแต่ทรมานอย่างเดียวอากาศข้างบนลมแรงฝนก็ตกตอนนี้หน้าชามาก
แต่ทุกอย่างมาผ่อนคลายด้วยการบอกสเปอร์กาก
พี่เอ็มไม่มายืนตะโกนสเปอร์กากสเปอร์กาก
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปไว้นะครับโอเค
สเปอร์กาก
เนี่ยแต่ละคนที่แบบ
อากาศเขาถึงจะหนาว
ขอโทษพี่ตูนพี่ตูนก่อน
นี่ทีมาถึงแล้วก็ด่าเน้นว่าเป็นแฟนบอลเอวาก็ไม่ได้แฟนบอลจูนบอลก็ไม่แฟนบอล
แล้วเป็นแฟนอะไรครับ
เป็นแฟนเอวาครับเออถ้าก็คุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมาเป็นในทุกช่องในทีมงานแล้วก็ก็ขอโทษ แล้วก็ก็ ขอโทษที่เราถ่ายข้างบนไม่ได้ครับทำได้เท่านี้เดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปอื่นที่เราเล่นในลอนดอนนะครับทุกช่องบอกเลยแต่ละช่องมีคลิปสนุกมากโอเคสวัสดีครับ